สบายดีทั่วไทย
ช่วงถึงไหนถึงกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสบายดีทั่วไทยมาแล้วครับและวันนี้พ่อหนุ่มอารมณ์ดีป๋าเอกอาสยามยังคงพาคุณผู้ชมทัวร์กันอยู่ที่เมืองย่าโมโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมานั่นเองแต่ว่าวันนี้จะไปทัวร์ที่ไหนกันบ้างตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีหวัดดีแหมกลับมาจะเจอกันอีกแล้วนะครับในรายการสบายดีทั่วไทย รายการท่องเที่ยวแบบสบายสบายชิลๆทางช่องสบายดีทีวีหมายเลขเก้าครับช่องเพลงยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับยังอยู่กับป๋าเอกนะครับยังอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองครับและวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาลุยกันที่เขาใหญ่ครับและสถานที่ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คืออาร์ตมิวเซียมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาสัปดาห์นี้นะครับผมก็ยังอยู่กับท่านผอนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกคุณผู้ชมนะครับแหมสัปดาห์ที่แล้วสนุกมากเลยสัปดาห์นี้ไม่แน่ใจว่าจะมันกว่าสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าท่านผอ
คงต้องมันนะเพราะว่าคุณจะได้พบสิ่งที่แบบมันน่าเชื่อที่อยู่ที่เขาใหญ่ที่กำลังเดินอยู่นี่
อ๋ออาร์ตมิวเซียมเนี่ยนะ
ก็คือ อาร์ตมิวเซียมใครจะนึกนะที่ปากช่องเขาใหญ่เราจะมีแกลเลอรี่รูปภาพประติมากรรมจากศิลปินที่มีชื่อนะ
ครับ อืม อ่าฮะ
ของประเทศไทยเลย
ท่านผอครับนอกจากอาร์ตมิวเซียมแห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยจะมีอะไรอีก
ครับ เราชมที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเราก็จะไปชมไร่องุ่น
อ่าฮะ อ๋อไร่องุ่น
ใช่ PB Valley
อ่าฮะครับผม
ผ่านพื้นที่คือเกือบแปดร้อยไร่
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผออุ้ยผมลืมไปเลยยืนอยู่ข้างๆตกใจฮะ
เพลินเพลินเพลินกัน
เพลินเพลินเลยฮะสวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ทันชนกหมดดีหรือตู่ค่ะ
อ่าคุณตู่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่
อ่าเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมค่ะ
เนี่ยเห็นบอกว่าผอมีธุระอยู่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วขอฝากนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมดูแลให้อย่างดีเลยครับ
นะเดี๋ยว อาได้ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
แหมชำนาญนะ
ผอครับฝากผิดคนแล้วล่ะครับก็ฝากให้คุณตู่ดูแลแล้วก็พาไปเอกเที่ยวในเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมแห่งนี้ถึงจะถูกนะครับผอครับ
มองดูหน้าตาหน้าตาเธอก็ดี ที่แย่กว่านี้ยังมีตั้งมากมา
เดี๋ยวเราจะไปดูชิ้นที่พิเศษที่สุดค่ะ เป็นของท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีค่ะ
จะหาที่ไหนเมื่อไรมันก็มี
อ๋อถึงแล้วเหรอฮะ
ของท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีค่ะ
ครับผมก็คือภาพนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นภาพที่ต้องบอกว่า
ซื้อมาแล้วแพงที่สุดค่ะ
แพงที่สุดสุดยอดที่สุด
ค่ะ
นะครับ
ยังจะใช้ทุกวิธีคุยเคลียร์เพลียตรงนี้เลยแล้วกัน แค่หาแฟนเองก็ทำไม่เป็นหรือไง ถึงต้องทำตัวเป็นนางมารร้ายกัดมัน
ว่าห้องนี้เป็นห้องที่พิเศษมาก
ใช่ค่ะ เป็นของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
อ๋อคนคนนี้เลยเจ้าของสโลแกน ต้องออกมาจากจิตวิญญาณเขาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่ดังมาก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะโอ้โหผมเห็นแล้วแบบทึ่งเลยนะ
ค่ะ สวยงามมากค่ะ
รายละเอียดแบบคมชัดมากนะครับ
ก็มี คนนี้ของฉันก็ยังจะมองของของฉัน มันไม่สร้างสรรค์หรอกอย่างนี้ อุตส่าห์แสดงตัวชัดเจนทุกอย่างยังจะใช้ทุกวิธีคุยเคลียร์เพลียตรงนี้เลยแล้วกัน
โอ้โหภาพนี้เนี่ยผมดูแล้วงงมากเลยเป็นภาพอะไรครับ
เอ่อเป็นภาพที่ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เอ่อสเก็ตประชันกับขุนอินทรนาถเอกใช้ระยะเวลาเพียง แปด นาทีค่ะตอนที่ท่านได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติ
อ๋อ อ๋อก็หมายถึงว่าขณะที่ขุนอินเนี่ยกำลังตีระนาดอยู่ ท่านอาจารย์ก็ประชันวาดภาพไปด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ในเวลาเดียวกันแปดนาที
ค่ะ
แค่หาแฟนเองคงไม่อยากเย็นเท่าไร ไม่คิดจะมีกันเลยใช่ไหมศักดิ์ศรี
แล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบงานศิลปะนะครับรับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเราไปมอบโชคกันก่อนครับในช่วงดูสบายดีทีวีมีรางวัลจ้า
มันต้องอย่างนี้สิครับป๋าเอกชมภาพศิลปะสวยๆกันไปแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาไปมอบโชคกันบ้างครับ ในช่วงดูสบายดีทีวีมีรางวัล
ช่วงดูสบายดีทีวี มีรางวัล
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงในช่วงของดูสบายดีทีวีมีรางวัลกันแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่ป๋านั้นจะมอบโชคให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเราไปตามหาผู้โชคดีกันก่อนดีกว่าว่าใครเนี่ยดูช่องสบายดีทีวีนะไปไปดูกัน
ถูกต้องครับ เพียงแค่คุณผู้ชมกำลังชมช่องสบายดีทีวี ซึ่งก็เพียงกดไปที่ช่องหมายเลขเก้าเท่านั้น ก็รับรางวัลกันไปเลย เรามาลุ้นกันครับว่าที่นี่กำลังชมช่องสบายดีทีวีกันอยู่หรือเปล่า
เจอแล้วครับบ้านนี้ครับเปิดสบายดีทีวีดูอยู่เลยอ่ะเข้าไปคุยกันหน่อยดีกว่า คุณพี่สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะครับ ครับผมขออนุญาตเข้าบ้าน ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อเจ๊บุ๋มค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเจ๊บุ๋มอยู่บ้านเนี่ยดูสบายดีทีวีประจำหรือเปล่า
ดูทุกวันเลยค่ะ
เพราะอะไรถึงดู
ชอบมากดูแล้วมันมีความสุขนะคะ
ชอบมาก ทางช่องสบายดีทีวีเนี่ยเจ๊บุ๋มชอบรายการอะไรมากที่สุด
สดชื่นค่ะ
สดชื่น
ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบรายการสดชื่นอ่ะ
ชอบน้องแนทนะคะน้องแนทสวยมากเลยค่ะเพราะว่าสวยพอๆกับเจ๊เลยค่ะ
เหรอ
เออที่บอกว่าน้องแนทสวยเหมือนเจ๊บุ๋มเนี่ยหมายถึงสมัยเจ๊บุ๋มสาวๆใช่ไหมล่ะครับแหมล้อเล่นนะครับเจ๊บุ๋มครับ
เจ๊บุ๋มครับผมถามนิดนึงว่าตอนนี้เจ๊บุ๋มชอบเพลงของใครมากที่สุด
เส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็ก
ค่ะ
โอ้ยเพลงรักเติมโปรนะ
ใช่เลยค่ะเนี่ยค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นแฟนพันธุ์แท้เส้นเล็กเนี่ยต้องร้องเพลงของเส้นเล็กได้
ได้ค่ะ อยากโทรไปหาจัง แต่ตังยังไม่เติม
โปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็
ก็เพิ่งหมดไป
โอ้ย
โอเคไหมคะ
สุดยอดมากอ่ะ
แหมแค่ท่าทางก็กินขาดแล้วล่ะครับเจ๊บุ๋มแบบนี้ก็รับรางวัลไปเลยก็แล้วกันครับเจ๊บุ๋มครับ
โอ้โห ผมบอกเลยเจ๊บุ๋มไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ ผมก็มอบเสื้อให้แล้ว แค่ดูสบายดีทีวีเท่านั้นเองนะครับ รับเลยครับ แจกเลย เสื้อจากทางสบายดีทีวีมอบให้เลยครับ
สบายดีทั่วไทย